สวัสดีชาวโลกชาวซีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Quasar X หรือ Earth Event นะครับหรือจะพูดให้เสียงดังๆนะครับ <laughs> เอาให้คอพังกันไปข้างเลยใช่ไหมฮะ <laughs> ถ้ามันได้นะฮะ แล้วก็ ขอโทษด้วยที่เสียงเราไม่สามารถที่มันจะ volume ได้ขนาดนั้นนะฮะ มันโอ้โหไปถึง หนึ่งพัน เดซิเบลนี่คงตายกันไปเลยนะฮะ คงต้องไปหาหมอทันทีที่คลิปจบเลย <laughs> ยังไงก็อย่างนั้นนะฮะ อ๋อ วันนี้ก็ ดาวเราได้ ได้เหรียญ นะฮะ ได้เหรียญของฝากมานะครับ Welcome to Quasar X and Earth Event นะ I'm speaking English นะ <laughs> ก็เปลี่ยนตัวไปเลยนะ <laughs> ว้าวกันไป อ่า อันนี้ก็คือเหรียญของพระราชินีอลิซาเบธนะฮะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือเหรียญต่างชาตินะครับ โดยทั้งหมดเลยนะ เราก็เลยต้อง สรรหาเหรียญที่เราเก็บอยู่มีอยู่เนี่ย มาให้ชมกันนะครับ เหรียญนี้ขนาดใหญ่เลยนะฮะ จะ big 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 กับวันเลยนะฮะ ใหญ่แล้วก็หนาด้วยนะฮะ ดูดิฮะ ความใหญ่ความหนาเนี่ย หนาพรึบเลยฮะ อันนี้หัวตรงนะฮะ เอียงเอียงนะเอียงเขาข้างตัวเองนี่เลยฮะ <laughs> ไม่ได้เอียงอะไรนะฮะ นี่ก็คือปกตินะครับ เหรียญอลิซาเบธนะฮะ นี่เขาเขียนว่าอะไรเอ่ยนะ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะนะครับ เราก็เริ่มอ่านตรงนี้กันเลยนะฮะ โอ้โห ใหญ่ไปไหมเนี่ย บิ๊กบิ๊กเลยนะ อันนี้ฮะ เอช อาร์ เอช นะครับ The Princess นะครับ Prince of Wales and Lady Diana Spencer นะครับ น่าจะเป็นเหรียญเหรียญอ่า เจ้าฟ้าชายชาวในยุคก่อนนะครับ ในช่วงที่ยังไม่ได้เป็นพระราชานะ ยังยังไม่ได้เป็น พระราชานะนะฮะพูดภาษาแบบง่ายๆนะฮะ King of Darasha นะเป็นยังไม่ได้ขึ้นก็เป็น King นะ ยังไม่ได้ปกครองประเทศนะฮะ ด้านนี้ก็คือ ดี ซี นะครับ แล้วก็ แล้วก็ อาร์ อี เอ็กซ์ R R E G นี่ค่ะ เร็กหรือเปล่านะฮะ หรือว่าเป็นตัวย่อผมก็ไม่แน่ใจนะ อ่าผมก็ไปตามนั้นแล้วกันนะครับ เอฟ ดี นะ Elizabeth นะครับ Double I ไม่ไม่รู้อะนะ Double I นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญใหญ่นะ ดูดิความสวยงามนะ โอ้ my god เนี่ยนะความสวยเลยนะครับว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 ับกันเลย นะอันนี้เราก็ได้เอามาฝากเพื่อนๆนะเราเป็นไตเติ้ลนะครับเพราะเราก็ เดี๋ยวเราไปเฉลยตอนท้ายนะเรากำลังทำอะไรอยู่นะฮะ เฉลยตอนท้ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนั้นนะฮะ ไหนอะไม่เห็นใช่ไหมฮะเห็นนะฮะอย่างนี้ อันนี้ก็ขยับเข้ามาอีกนิดเลยนะฮะอันนี้ก็คือพรามพรามนะครับ เหรียญในช่วงของโอลิมปิกนะครับ นี่ออสเตรเลียนะครับปี สองพัน เองนะฮะยี่สิบกว่าปีผ่านมานะครับ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะช่วงปี สองพัน ตอนนี้ในฟินแลนด์ก็ปี ในทางยุโรปเนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะเวลาผ่านมา ยี่สิบสาม ปีนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับเป็นเหรียญที่ระลึก เนี่ยฮะเป็นเหรียญที่ระลึกเลยนะครับ นี่ไงเราไม่ขออ่านแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอ่านผิดนะ ก็ท่านผู้ชมก็ แคปไว้อ่านเองก็ได้นะฮะ <laughs> ความเกลียดค้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรทีเดียวนะ <laughs> ความเกลียดค้านนะฮะ ก็อยากรีวิวนะฮะเนี่ยช่วงโอลิมปิกเนี่ย มันเป็นยังไงข้างในนะฮะใช่ไหมฮะ โอ้โหเนี่ยนะเห็นไหมก็ป้องกันการแกะเลยนะ นะไม่อยากให้ยูติมันแกะนะฮะยังไม่ให้เอออีเวนต์แกะนะ นะไม่แกะนะแกะตัวเล็กไปนะฮะใช่ไหม เออม้าช้างด้วยใช่ไหมไดโนเสาร์เนี่ยใช่ไหมใหญ่ดี <laughs> ไปนู่นเลยออกนอกเรื่องไปแล้วครับเออคำคำคำเทิร์นเทิร์นเทิร์นกลับมากลับมากลับมา อืมนะสวยงามนะอันนี้เหรียญชุบทองนะครับ ไม่ได้เป็นทองคำนะฮะ เอาว่ากันไปถัดไปเลยนะฮะอันนี้คืออัลบั้มเหรียญนะอันนี้ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยคือ นะฮะเป็นอัลบั้มเหรียญอ่าของอังกฤษเลยโดยเฉพาะนะอ๋อก็จะมีด้านหลังเป็นของอเมริกานะฮะผมแบ่งไว้ประมาณสัก สิบหน้าของอเมริกาน่าจะได้อยู่นะฮะ ถัดไปนะครับอลิซาเบธนะ ปีเดียวกันนะฮะ ปีเดียวกันนะครับ ก็ เอ่ออลิซาเบธ ออสเตรเลียปี สองพัน เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ดูนี่ฮะ อ่านว่าอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมก็กรุณานะฮะ อ่านภาษาอังกฤษแบบ professional ในการอ่านเนี่ยกรุณานะอ่านให้หน่อยนะครับ พูดเบาเชียวกลัวอะไรเนี่ย <laughs> กูอ่านผิดนะสิเนี่ยอ่านผิดผิดถูกถูกเนี่ยเพื่อนผมเฮ้ยนะ เดี๋ยวก็ถูกไล่ไปเรียนใหม่นะฮะ ไม่เอาอ่ะเออใช่ไหม ดอลลาร์อะไรเนี่ย อันนี้คือแบดมินตันนะฮะตัวนี้ครับเอาไว้ตียุงนะฮะโอ้ไม่ใช่นะ <laughs> เอาไว้ตีลูกแบดนะฮะตียุงที่ไหนแล้วเออ คิดไปได้ไงนะมันใช่ไม้ตียุงนะ เออใช่ไหม เนี่ยถือเป็นความสวยงามอีกอย่างนะฮะซิดนีย์นะซิดนีย์สองพันโอลิมปิกนะฮะเขียนนี้ โอลิมปิก coin นะ correction thirteen of อ่า fourteen fourteen นะเนี่ยนะผิดแล้วใช่ไหม <laughs> บอกเลยยายอ่านเนี่ยมันผิดเห็นไหม fourteen of เท่าไหร่เนี่ยฮะ twenty-eight เนี่ยคืออะไรเนี่ยปีสองพันแปดเหรอ ไม่รู้นะ นะ ไม่รู้แล้วนะครั้งที่ยี่สิบแปดแล้วมั้งใช่ไหมโอลิมปิกครั้งที่ยี่สิบแปดใช่ไหมวันที่สี่ครั้งที่ยี่สิบแปด อ่าก็เฮ้ยทำไมมันไม่เท่ากันเนี่ยฮะ อันนี้วันที่ยี่สิบห้า นะ ออฟสองแปดนะ เฮ้ย ยังไงฮะ ทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะนะใช่ไหมเอ้ยช่างช่างช่างมันเถอะนะ ใช่ไหม <laughs> มันรีบไปเลยนะ <laughs> เอออันนี้เราก็อ่า อืมเอามาเป็นไฮไลท์ท้ายสุดละกันเดี๋ยวนี้อ่า เอายังไงดีเอาเอางี้ก่อนก็ได้นะ อันนี้ก่อนนะ ครับกราบแกะถุงกันเลยนะ อย่าลืมนะแกะถุงนี้ เป็นสิ่งที่ดีเสมอนะ <laughs> คือของใหม่แกะกล่องนะฮะแกะถุงมานะฮะเออใช่ไหม แกะออกมาเลยนะเออ ไม่จะพูดให้มันมีเลสไนสิดิใช่ไหม เอออันนี้ก็เป็นปีของอ่าเป็นเหรียญของ อเมริกานะฮะประธานาธิบดีคนนี้ก็คือชื่ออะไรเนี่ยฮะ ลืมไปแล้วฮะ <laughs> นี่เป็นประจำเลยนะฮะลืมชื่อประธานาธิบดีเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะปกติ อ่าเออที่อีเวนต์นี้ใช้ไม่ได้นะฮะ In God We Trust นะปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนะ เหรียญนี้ก็ ผมบอกเลยนะ อันนี้เป็นเหรียญนิกเกิลสอดไส้ทองแดงเนี่ย เหรียญธรรมดาหาง่ายนะไม่มีราคาอะไรนะ ราคาถูกๆเองนะเหรียญนี้ ไม่ได้เป็นราคาแบบ โอเวอร์อะไรนะฮะสำหรับเหรียญนี้นะฮะ ถ้าสอดไส้ทองแดงอย่างนี้นะ ไม่มีราคาอะไรมากมายนะราคาก็ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณสัก ร้อยห้าสิบ สองร้อยอยู่ประมาณนั้นนะไม่มีราคาอะไรมากนะ ก็ ทุกคนคิดว่าปีปีนี้นะที่มีราคาก็คือเป็น อ่า เป็นเหรียญเหรียญเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงิน นะไม่ได้ชุบนะนะ e public นะ e e puri pluribus เลยนะ unum นะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเป็นไงฮะ ดี อาร์ ดับเบิลยู นะ ดี อาร์ ดับเบิลยู นะแล้วขังตรงเนี้ย ไม่รู้เขียนอะไรไว้อีกนะอ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> ตัวเล็กนะ อืม one dollar นะ one dollar หนึ่งดอลลาร์นะพิกวันนะเทียบกับเหรียญของอลิซาเบธเนี่ย อ๋อ นี่มันเท่ากันเลยนะแต่ว่าความหนาบางไม่เท่านะฮะอันนั้นเป็นนิกเกิลร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็คือนิกเกิลผสมทองแดงนะสอดไส้ทองแดงนะเหมือนกับเหรียญห้าบาทไทยรุ่นเก่านะฮะคล้ายๆกันอันนี้หัวกลับหัวตรงนะฮะ หัวกลับนะหัวกลับนะปกติของอเมริกานะครับอย่าเข้าใจผิดนะเหรียญของอเมริกาเนี่ย หัวตรงนี้หัวตรงนะหัวปกตินะไม่ใช่หัวตรงนะถ้าหัวตรงเมื่อไหร่ก็ผิดปกติทันทีนะเมื่อเหรียญไทยเลยนะครับ Liberty แม่ประธานาธิบดีท่านนี้เนี่ยชื่ออะไรเนี่ยไม่ใช่ลินคอล์นนะ อืมอ่ะผมลืมแล้วก็ประธานด้วยด้วย <laughs> อันที่เราเกริ่นกันในในเหรียญต่างชาตินี่ก็คือ อ่าเรามีเหตุผลนะฮะเพราะว่าผมได้ อ่าได้เหรียญมาหนึ่งเหรียญนะฮะ ผมได้เหรียญมาหนึ่งเหรียญก็ เด็กๆไปเที่ยวกันทางเหนือนะฮะ เหนือของฟินแลนด์นะฮะ ไปเที่ยวทางเหนือของฟินแลนด์มาแล้วก็ได้ของฝากมาฝากกันนะฮะ เนี่ย ก็ เป็นเมืองหนาวนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่หนาวแล้วฮะร้อนยุงเยอะด้วยนะตอนนี้คือตีเนี่ยแปลว่ายุงนะฮะ มันเยอะนะฮะยุงมันกัดนะมียุงเยอะช่วงนี้ยุงชุกชุมนะอันนี้ก็คือใบ อ่าใบ certificate นะฮะว่าเอ้ยใบนี้เขาของที่เราได้มาเนี่ย มีใบ cer มาด้วยนะว่าเออเนี่ยของมาจาก ทางเหนือนะนะอันนี้ใบนี้ไม่เกี่ยวกับราคาเหรียญไม่เกี่ยวกับการซื้อการขายใดๆทั้งนั้นนะฮะเป็นใบ certificate เป็นใบ อ่าใบ cer ว่าเหรียญนี้ออกจากที่ไหนเท่านั้นเองนะฮะไม่มีการ เอาไปทำอะไรได้นะฮะ การซื้อการขายไม่ได้เกี่ยวข้องกับใบนี้นะ อยู่ที่คนความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับได้โปรดเข้าใจตรงนี้นะครับ อ่าเราชมให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างติดไม้ติดมือมาด้วยเนี่ย แล้วก็ด้านหลังนี้ยังไม่ได้สลักอะไร นะฮะยังไม่ได้สักอะไรแล้วก็ ใบ cer เนี่ยมันก็จะทะลุมาถึงฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเป็นรูปลางๆเนี่ยไม่ทะลุนะฮะฝั่งนี้มองไม่เห็นนะ ใช่ไหมเห็นไหมมองไม่เห็นนะ แล้วก็จะมี อะไรเนี่ย อ๋อ North นะฮะ รูปโลกนะฮะ North นะรูปโลกนะฮะ เนี่ยบนโลกข้างบนดูอย่างนี้นะ ได้เลยนะฮะ เนี่ยนะบางคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยโลกนี้เป็นยังไง อย่างนี้นะฮะ ถ้าเราดูจากด้านบนลงมานะ ดูได้นะฮะ อันนี้ฟินแลนด์อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฟินแลนด์นะ เห็นไหม เราอยู่แถบๆนี้ของโลกนะฮะ อะไรก็ส่วนที่เราได้มาเนี่ยอันเนี้ยเราก็ยังไม่ได้แกะนะ เนี่ยนะ เราไม่ได้แกะนะครับ เราไม่ได้แกะไม่ได้ม้าไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะฮะไม่ได้สวมขนสวม อะไรทั้งนั้นมานะ นี่ B นะ B นี่คืออะไรเนี่ย หนึ่งบาทเลยฮะ <laughs> เนี่ยเขาให้เรามาเราอดใจไว้นะเราไม่ยอมแกะเลยนะอยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะเราดีใจนะที่เราได้เหรียญนี้มานะ อ่าเราก็แกะให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยนะ ว่า ไอเหรียญเนี้ย มัน มันอยู่ยังไงนะฮะ เดี๋ยวนะโอ้ดีดีจังนะโทรศัพท์ไม่ไม่งงแงงเลยนะฮะ กดปุ๊บปุ๊บแบบแบบ โอ้โหไอโฟน สิบสองเนี่ยดีจริงๆนะ Pro Max เนี่ยใช่ไหมฮะ <laughs> เห็นไหม โอ้กล้องเขาดีจริงเลยนะไม่ดื้อเลยนะผมกดซูมเข้าซูมออกนะโอ้โหนี่มัน ไม่เหมือนวันนั้นเลยนะฮะ <laughs> มันคนละเรื่องเลยโอ้ ใจดีจังนะผมก็ช้าน้อยช้านิดหนึ่งนะได้รุ้นกันนะว่าไอเหรียญที่เรากำลังแกะเนี่ย ซิงค์เลยนะอันนี้เป็นเป็น เป็นอ่าซิงค์แบบป้องกัน ป้องกันเลยนะฮะ เริ่ม ผมจับขอบนะฮะคงไม่มีเกิดปัญหานะฮะ อ๋อนี่เป็นรูปกวางนะ รูปกวางแล้วก็เป็นรูปเข็มทิศนะฮะเนี่ยเห็นไหม I have crosses นะครับ Arctic Circle นะ นี่เห็นไหมฮะภาษาอังกฤษเอมาแล้วนะฮะเฮ้ยยังไงเนี่ยเมื่อกี้ยังอ่านไม่ได้เลยนะ <laughs> แหมดูดิฮะ ลับแลนด์ฟินแลนด์นะนี่รูปกวางนะสัญลักษณ์ของเขานะเขาอยู่ North ก็อยู่ฝั่งเหนือเลยนะฮะ เออ เหรียญนี้ก็จะมีร่องรอยอยู่บ้างนะฮะ เนี่ยนะฮะผมอาจจะเป็นคนที่สองหรือที่สามที่ได้จับเหรียญนี้นะฮะ ขณะคนซื้อที่เขาซื้อมาฝากเนี่ยเขาก็ไม่ได้จับนะก็จับแค่ถุงมานะครับของนี้อยู่ในถุงในซองเราก็มาแกะให้ ชาวโลกชาวซีเราได้ดูกันเลยฮะเนี่ยรักท่านผู้ชมขนาดไหนนะฮะ รักมากนะฮะไม่ยอม ไม่ยอมที่จะดูคนเดียวนะแอบดูก็ไม่ได้นะไม่ดูนะแกะดูด้วยกันนะ เห็นไหมความจริงใจของ Earth Event เลย Quasar X เนี่ยมันจริงใจนะฮะเชื่อได้นะฮะ <laughs> ไม่ได้พลิกไม่ได้ผันไปมาอะไรนะฮะเป็นคนเชื่อถือได้นะครับ เราทำ Channel เราทำ YouTube ให้ทุกคนได้รับชมก็ต้องมีความจริงใจความเป็นไปเป็นมาที่โปร่งใสนะฮะอย่างเช่นเมื่อวานนี้ได้เหรียญมาก็เป็นความจริงอย่างนั้นแล้วก็เราก็นำเสนออย่างนั้นนะฮะ เป็นไงฮะนี่เห็นไหมอันนี้รูปของซานตาคลอสนะครับซานตาคลอส and เรียนะครับเรนเดียร์นี่คือกวางมูดกวางเรนเดียร์ไม่ใช่กวางใหญ่นะฮะกวางนี้คือกวางเล็กนะตัวเนี้ย ถ้ากวางใหญ่ก็ฮีโรวีในภาษาฟินแลนด์ ก็คือตัวใหญ่มากนะน้ำหนักตันเป็นตันนะฮะ เจ็ดแปดเก้าร้อยกิโลตันหนึ่งนะมีนะฮะ เห็นไหม โอ้โหฟินแลนด์นะฮะโรวาเนียมีนะ อันนี้อ่านว่าโรวาเนียมีนะฮะที่เมืองนี้นะซานตาคลอสนะครับซานตาคลอส โรวาเนียมี ฟินแลนด์นะฮะก็ถึงฤดูหนาวทุกๆคนอยากจะมาเยี่ยมชม ฟินแลนด์ก็ ใส่เสื้อผ้าให้หนาๆนะฮะแล้วก็มาชมเมืองที่อยู่ ที่สร้างจากน้ำแข็งนะฮะ ผมก็ยังไม่เคยไปนะมาอยู่เนี้ยเกือบ สิบปีแล้วนะฮะ ไม่ได้ย่างก้าวไปเลยนะเตรียมตัวเนี่ยเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมเต็นท์เตรียมที่นอนนะฮะ เรียบร้อยหมดไม่ได้ไปนะ <laughs> ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะ อืมมันน่าจริงๆเลยนะฮะลงใต้อย่างเดียวนะฮะเหนือยังไม่ได้ขึ้นเลย เออนะ <laughs> อันนี้นะก็มีร่องรอยนะฮะไม่ได้ว่ามันบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเห็นไหม พื้นผิวเนี่ยอย่างที่อ่า ที่เขาไปเกรดเหรียญนะฮะเหรียญที่เขาไปเกรดกันมานะ เหรียญที่แบบไม่มีคนใช้เลยออกมาปั๊บเนี่ยเข้าเกรดปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้ เอ็ม เอส เจ็ดสิบ หรือ หกสิบแปด หกสิบแปด ยังไม่ได้เลยนะฮะ เนี่ยมันยากนะฮะเนี่ยเหรียญที่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะอันนี้ผมก็ใช้อยู่คนเดียวนะฮะรีบเอามาใช้เมื่อกี้นี่แหละนะ เนี่ยมันไม่มีราคาอะไรหรอกนะฮะเป็นเหรียญของประจำจังหวัดประจำภาค ของเขานะฮะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ซื้อขายเป็นที่ระลึกเนี่ยผมก็ไม่ได้ถามเจ้าตัวนะเหรียญนี้ผมบอกไปก่อนนะฮะเป็นเหรียญชุบเนี่ยฮะ ชุบทองนะครับกุลลัตตุในภาษาฟินแปลว่าชุบทองนะฮะ ก็มาให้ทุกคนได้ชมกัน นะครับตอนนี้ก็รีวิวมาถึงตรงนี้แล้วก็มีข่าวมาบอกพวกเรากันนะฮะตอนนี้ผมก็อยากให้ทุกคนมาลุ้นเหรียญ ที่เป็น เอ็น จี ซี เอ็ม เอส นะฮะ เอ็น จี ซี เอ็ม เอส หกหนึ่งเนี่ยว่ามันมีความสวยเป็นยังไงนะฮะ ว่ามันมีตำหนิอะไรบ้างมันถึงได้เป็น เอ็น จี ซี หกหนึ่ง ได้ นะฮะก็จะเป็นมาตรฐานให้ทุกคนได้มาเข้าใจคำว่า เอ็ม เอส หกหนึ่ง กันนะฮะแล้วก็ระดับหกสอง หกสาม หกสี่ ถึงหก ห้า หกเจ็ด หก หกแปด หรือว่า cylinder ของเขาเนี่ย โอ้มันขนาดไหนนะฮะทุกคนจะได้โอ้ติดตามดู Quasar เนี่ยก็มีอะไรหลายๆอย่างนะฮะให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะ แล้วก็น่าจะมาในไม่กี่วันแน่ๆนะฮะ พรุ่งนี้วันมะรืนก็ไม่น่าจะเกินวันสองวันต้องถึงนะฮะ เราก็จะ มารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมนะ บอกก่อนว่าเป็นเหรียญของอเมริกานะฮะย้ำเลยนะฮะเป็นเหรียญที่เซอร์ไพรส์นะฮะมาแบบมามืดนะฮะ แบบมามืดๆเลยนะแบบไม่เปิดไฟแบบมืดมานะ โอ้โหเนี่ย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 โอ้โหความสวยของเหรียญเนี่ยเนี่ยเนี่ยโทรศัพท์ที่ผมใช้นะฮะเนี่ยเห็นไหมเห็นอยู่ในภาพของ ในภาพเนี่ยเห็นนะฮะเห็นไหมโอ้โหนี่วาวๆนะฮะนี่เหรียญชุบมาแบบจะวาวอย่างนี้เลยนะ ขัดเงาแบบวาบเลย นะครับแล้วก็ใบที่เราเป็นใบมาเนี่ยมันไม่ใช่ใบการันตีนะฮะ อันนี้เป็นใบ ใบ cer เฉยๆนะฮะว่าเหรียญนี้มาจากที่ใดนะครับ ก็เราได้อ่านกันนะครับ เนี่ยอะไรเนี่ยตัวหนังสือนี้บอกว่าอะไรเนี่ย Arctic Circle นะ Arctic Circle Clear นะครับ Arctic Clear นะ แล้วก็หกสิบหกอะไรเนี่ยสามสอง สามห้าเนี่ย อ๋อน่าจะบวกหนาวลบไม่เกินหกสิบหกแล้วก็ อากาศอยู่ประมาณนั้นนะไม่เกินอย่างน้อยก็สามห้า สามหกอะไรสามสอง สามห้า น่าจะนะไม่แน่ใจนะฮะ เดามั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็นะของข้อประมูลเหรียญของ อเมริกาไว้หลายเหรียญนะฮะ อาจจะให้ทุกคนได้ เห็นว่าเออ ส่วนที่เราจะนำเสนอกัน หรือซื้อหรือขายอะไรในข้างหน้านี่แล้วก็คงจะเป็นเหรียญของ ที่เรา ไปประมูลมานะฮะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้รับชมกันนะบางอย่างเราก็อาจจะปล่อยไปบ้างนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ ทำมาถึงโค้งนี้ก็เห็นว่าเออเรามีเหรียญจำนวนมากแล้วก็พยายามยกระดับความสามารถในการ เข้าถึงเหรียญที่มีราคาสูงๆกันนะฮะ แล้วก็จะได้มาให้ชมกันว่าอ๋อระดับของเหรียญพวกนี้เป็นอย่างไรนะฮะเหรียญต่างประเทศเนี่ย เหรียญพวก ของอเมริกาเนี่ยฮะของ ยู เอส เอ นะเหรียญของ ยู เอส เอ อเมริกาคือ South คือทวีปนะฮะส่วนถ้าจะพูดถึงประเทศอเมริกาจริงก็คือสหรัฐอเมริกานะฮะก็ต้องพูดอย่างนั้น ยู เอส เอ นะฮะผมทำเหรียญตรงนี้นะตรงนี้อยู่ นะครับส่วนเหรียญไทยก็น่าจะไม่กี่วันนะฮะไล่ๆมานะฮะ สี่สิบห้านะฮะ แต่นั่นแหละจะถึงเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกัน แล้วก็มาติดตาม มาเป็นร้อยกว่าคนแล้วนะฮะวิดีโอของเราก็ โอ้มีผู้ชมให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาดูมาชมกันนะฮะ ก็สำหรับผมเควซ่าก็ ขอบคุณแล้วก็ดีใจนะฮะไม่ได้คาดหวังว่าผมจะได้สิ่งใดมาเป็นการตอบแทนมากมายนะ ก็เป็นความรักความชอบเป็นนักสะสมนะครับความรู้อาจจะน้อยๆนะก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้มีความรู้แบบแตกฉานเรื่องเรื่องของเหรียญชนิดต่างๆอะไรนะฮะเป็นคนแค่ใจถึงนะฮะทดสอบทดลองแล้วก็ชอบในสิ่งใดก็ทำในสิ่งนั้นนะฮะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะก็ได้มาแจ้งข่าวกันว่าเฮ้ย ติดตามกันด้วยนะฮะ เอ็ม เอส หกสิบเอ็ด เนี่ย เหรียญที่อยู่ในหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยฮะ ที่มันโชว์ให้เราเห็นเนี่ยว่าหน้าตาเป็นยังไงของจริงเนี่ยคนไทยเราเข้าถึงหรือเปล่านะฮะแน่นอนเลยนะฮะท่านจะได้พบได้เห็นแน่ๆนะฮะก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมนะครับเข้ามาให้กำลังใจกันมาเป็นเพื่อนกันนะครับสำหรับผมก็วันนี้ก็ เวซ่าเอกก็ขอลาไปก่อนก่อนจะบอกว่าลาก็บอกขอขอให้ทุกคนได้เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับกันทุกคนนะฮะเหรียญแท้ๆนะครับแล้วก็ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบหกนะครับ เหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบสองกันทุกคนนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะฮะสำหรับวันนี้ก็เกวซ่าเอกลาไปก่อนแล้วก็เออดีเวนกันบายบายนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกค่ำคืนที่หลับนอนนะครับแต่ไงก็รักษาตัวทนุถนอมนะฮะ บ๊ายบายครับ